สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGun Club นะครับช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ TruckGunClub จะพาพบกับเจ้า NMR 130 แรงม้านะครับ ช่วงเชสซีความยาวเนี่ยอยู่ที่4เมตร30นะครับ ต้องขออนุญาตขายของก่อนสักเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว NMR 130 แรงม้าเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 ช่วงความยาวนะครับก็จะมีความยาว4เมตร30ที่ อยู่ในคลิปเนี่ยนะครับผมกับอีกหนึ่งช่วงความยาวก็คือตัว3เมตร ก็จะเป็นขนาด สั้นหน่อยกระทัดรัดนะครับเหมาะกับงานเข้าตรอกซอกซอย นะฮะ ก็ถ้าเป็นตัว130ยาว4เมตร30เนี่ย ก็จะมีอัตราทดเฟืองท้ายด้วยกัน2อัตราทดนะครับก็คือเฟืองช้าและเฟืองเร็ว ก็เฟืองเร็วนี่ก็จะเหมาะสำหรับหลังถนนนะฮะก็เป็นงานตู้งานบรรทุกทั่วๆไป ถ้าเป็นเฟืองช้า ก็จะเหมาะกับงาน สมบุกสมบันหน่อยเนาะเป็นแบบประมาณรถดัมหรือกลุ่ม ลูกค้าวัสดุก่อสร้างหรือเกษตรกร เข้าไร่ ก็ได้นะฮะ ทีนี้เรามาดูสำหรับ คันนี้กันนะครับเป็นเฟืองเร็วเนาะก็จะทำเป็นตู้ อันนี้เราเรียกเป็นตู้เปียกนะครับลูกค้าก็เอาไป บรรทุกน้ำแข็ง ตู้ก็จะมีตู้เปียกกับตู้แห้งนะฮะถ้าตู้เปียกก็คือ จะ เก็บความเย็นเนาะมีฉนวนกันความร้อนถ้าเป็นตู้แห้งก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนเฉยๆแต่ว่า ไม่ได้เก็บความเย็นอะไรนะครับโครงสร้างก็จะแตกต่างกันออกไป ด้านนอกก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ลูกค้าไปสกรีนไปเพ้นท์มาแล้ว ตู้แห้งก็จะข้างนอกก็จะมีตัว เป็นมีเนียมนะครับอันนี้แบบใส่เข้ารางลิ้นนะฮะก็จะเรื่องของความแข็งแรงทนทานนิด พอสมควรเลยทีเดียวเนาะ ก็จะมีทำเสริมด้านบนด้วยครับ เป็นตะแกรงกันตกกันนะครับเผื่อจะวางถุงวางถังข้างบนได้ แน่นอนครับมีตะแกรงข้างบนก็มี บันได ขึ้นด้านท้ายนะครับ นี่ ก็เป็นประตูด้านท้าย1บานนะครับแล้วก็ด้านซ้ายอีก1บานเนาะนี่เลย เดี๋ยวเราเปิดประตูด้านท้ายด้านข้างด้วย เปิดให้ดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับเพราะเป็นตู้เปียกก็จะเน้นเรื่องความทนทานเนี่ยครับความหนาของ ก็ประมาณ3นิ้วครับ แล้วก็จะมีภายในเป็นสแตนเลสนะครับเพราะว่าเป็น ตู้เก็บความเย็นนะครับแล้วก็เป็นตู้เปียก แน่นอนสแตนเลสก็จะ ช่วยเรื่องของความทนทาน ทนต่อการกัดกร่อนได้ดีนะฮะนี่ก็วิ่งน้ำแข็งด้วย นี่ภายในนะครับ ก็ เป็น ลูกฟูกนะครับเป็นลอน เรียกว่าเสริมความแข็งแรงนะครับ รอบด้านเลยนะฮะซ้ายขวาหน้าหลังด้านพื้น แล้วก็แต่ว่า บนเพดานเนี่ยจะเป็นแบบเรียบนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นลอนก็ได้เนาะ โอเคขึ้นไปดูข้างในครับ ความสูงอยู่ประมาณ1.80 เมตร โดยประมาณนะครับ ก็จะมี รางเดนน้ำนะครับก็เป็น ช่องออกทางเดียวนะครับด้านซ้าย อันไหนก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันครับ ส่วนเรื่องงานเพ้นท์ด้านข้างเนี่ยก็สามารถ มีแบบมีไฟล์ก็สามารถส่งมาได้นะครับแล้วก็สามารถ ติดต่อให้ทาง ช่างเพ้นท์ได้เลย ตาม สไตล์หรือโลโก้ของลูกค้านะครับ ด้านข้างครับผม ประตูก็นี่ฮะ วงกบประตูเนาะก็จะมีเป็นสเต็ปเฉียงปาดหน้าเข้ามานี่ก็ ช่วยเรื่องของการเก็บรักษาความเย็นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ บันไดด้านข้างก็ทำติดกับตรงนี้เลยเป็นสแตนเลสนะครับ กาดกันมอเตอร์ไซค์สแตนเลส ซุ้มล้อสแตนเลสเนาะ ก็เก็บมาฝากประมาณนี้ครับเป็นไอเดียนะครับเผื่อท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ ได้เลยนะครับสำหรับ รถลักษณะ ตัวถังต่างๆหรือตู้เก็บความเย็นหรือตู้แห้งนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับสวัสดีครับ